ไปยืนแช่น้ำเด็ดขาด หากไม่แน่ใจฟังนะครับ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจ วันนี้คุณอย่าเพิ่งไปเปิดพวกสวงสวิตช์อะไรนะ
ค่ะ
รอให้มันทิ้งไปสักหนึ่งวัน หรือพยายามทำให้มันแห้ง และหากพบว่ามันชำรุดนะ ให้ช่างไฟฟ้ามาดำเนินการแก้ไขก่อน
อ่ะเพราะฉะนั้นมือเปล่า
ครับ
เท้าเปล่าอย่าเพิ่งไปกดสวิตช์ไฟอย่าเพิ่งไปเสียบปลั๊กไฟคือจริงๆอยากใช้แล้วล่ะไฟนะแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยอีกสักคืนดีกว่านะคะให้ให้มันแห้งก่อนนะคะ
ใช่ ให้มันผ่านไปก่อนหรือไม่งั้นเนี่ยพอผ่านไปแล้วพรุ่งนี้ก็อย่าชะล่าใจนะ
เออ
เอาผ้าอะไรไปซับก่อนแล้วก็เวลาจะเปิดนู่นนี่นั่น
หาผ้าเลยจ้ะ
ใส่ไอ้รองทงรองเท้าไม่ให้ไฟฟ้ามันรั่วจะดีกว่า
ใช่อ่ะนี่เรื่องไฟฟ้าประปาบ้างเป็นยังไงการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ออกประกาศถึงสถานการณ์ผลิตน้ำประปาแม้ภาพรวมระดับน้ำจะเริ่มลดลงบ้างแล้วนะคะแต่ว่าภายในสถานีผลิตน้ำประปายังอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะเอาจุดต่ำสุดของสถานีผลิตน้ำประปาเนี่ยยังมีน้ำท่วมขังหนึ่งเมตรครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นกระทบโดยตรงกับการทำงานของระบบผลิตน้ำประปาส่วนการแก้ไขเบื้องต้นได้ระดมเครื่องสูบน้ำมาระบายน้ำออกจากพื้นที่แล้วนะคะแต่ด้วยความที่อุปกรณ์เสียหายอาจต้องใช้เวลาในการไปฟื้นฟูซ่อมแซมระบบแต่ก็จะเร่งกู้คืนส่วนที่จะเป็นเร่งด่วนก่อนเพื่อให้จ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ได้เร็วที่สุดนะคะ
ครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ทางการประปาส่วนภูมิภาคเขตห้านะครับ เปิดจุดให้บริการน้ำณสระบัวแหลมสมิหลา แจ้งบอกประชาชนนะครับนำภาชนะมารับน้ำได้ เอาไปใช้ได้ทุกวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ไปรับน้ำกันได้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจนกว่าจะกู้คืนระบบการจ่ายน้ำประปาได้ ไฟไปแล้วประปาไปแล้วอาหารการกินล่ะ ปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับ
นี่เป็นฟู้ดทรัค
ครับ
รถโรงครัวเคลื่อนที่ของโครงการวันสร้างสุขนะคะที่เราจับมือกับพันธมิตรบริษัทไฮอินเทอร์เน็ตจำกัดและเครือข่ายผู้สื่อข่าวนครศรีธรรมราชนะคะ
ครับ
ถึงหาดใหญ่เรียบร้อยนะพร้อมที่จะดูแลผู้ประสบภัยทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มาจากเงินบริจาคของคนไทยทั่วประเทศเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้ว เอาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปร่วมกันช่วยเหลือพี่น้องหาดใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเจอพี่หนุ่มอีกนะคะคุณผู้ชมทีเนี้ยนอกจากหาดใหญ่ที่ยังวิกฤตแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลายจังหวัดทางใต้ก็ยังวิกฤตเหมือนกันนะคะรวมไปถึง
ครับ
กว่าด้วยกว่าระวัง เฮ้ย ระวังระวังระวัง
น้ำพี่น้ำเสียวไปไม่ได้
จม ไปไม่ได้ปีน้ำเฉียวเกิน
เสียว
โอ้โห
อ่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือที่ตรัง
ครับ
เรือกู้ภัยขับฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวจะเอาข้าวไปส่งให้ผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่ในบ้านแล้วปรากฏว่าสายพวงมาลัยเรือมันขาดเครื่องยนต์เรือมันดับนะคะทำให้ไม่สามารถบังคับเรือได้ก็เลยถูกกระแสน้ำซัดไปจนเสาไฟจนเรือคว่ำ